ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกะ อยู่บ้านน้าหน่อยเนาะครับเนาะ อยู่บ้านน้าหน่อยครับอยู่ในบ้านอยู่ในห้องพระครับ อยู่ในห้องพระได้มาติดตามตัวเลขกับน้าหน่อยเนาะครับเนาะ ซึ่งงวดของหันนี้น้าหน่อยก็ให้ไป เก้าสี่ เก้าสี่แม่นบ่ครับน้าหน่อย เก้าสี่เพิ่นก็ออกเก้าห้าแต่น้าหน่อยนี่เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลง เพิ่นก็ถูกอยู่ได้ครับท่านผู้ชมน้าหน่อยนี่เพิ่นก็ถูกอยู่ บ่าวแอมผมยินข่าวว่าเพิ่นสินั่งสื่อสารเอากับเทพกับชั้นบน เบื้องบนเนาะครับเนาะบ่าวแอมก็บ่ฮู้ คันถ้าเว้าถูกเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม เอฟ ซี เนาะครับเนาะกับน้าหน่อยเนาะครับเนาะ ก็ไปรับชมกับน้าหน่อยเนาะครับเนาะว่า สินั่งสื่อสารเอาแบบใดเนาะครับเนาะ กราบสวัสดีครับน้าหน่อยกราบสวัสดีครับ
ครับ
ครับโอ้ยนี่ก็มีโอกาส มาติดตามตัวเลขกับน้าหน่อยอีกก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งขอบคุณน้าหน่อยหลายๆเนาะครับเนาะ
ครับ
ที่ให้แนวทางดีๆที่เด็ดท่านผู้ชมครับ น้าหน่อยสิเฮ็ดจังไดครับท่านผู้ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดครับ
นั่งสมาธิบ่ได้สิเฮ็ดแนวใดก่อนนะ
มีจิตมาเลยนะ
มีจิตมาเลยบ่ครับ อืมเอาเฮ็ดให้เบิ่งหน่อยครับน้าหน่อยเฮ็ดให้เบิ่งหน่อยเฮ็ดแบบใด ครับ
ก็นั่งเอาเลยนะครับ
โอ้นั่งเลยบ่ครับเดี๋ยวๆๆบ่าวแอมตั้งกล้องมาก่อนครับ ปึ๊บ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 ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยครับเด้อที่ปฏิว่าคือบ่เตรียมพร้อมแต่ปฏิว่าอ้าวครับผมเลี้ยวนะครับ ข้าวเดียวนะครับ <laughs> บ่ได้ยาก เว้าเสียงดังได้ผมหรือบ่ได้บ่ได้เนาะมันสิรบกวนเนาะ ครับก็เอ้าเริ่มครับ
แต่ว่าเลขสามตัวนั่นมัก มักหาหนึ่งสามล่ะแต่ว่า แต่ว่าต้องลดลงมาที่แต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่งจังซี้นะ มันจะเป็นสี่หนึ่งสามก็ได้จังซี้
ครับ
ก็เลขสองตัวก็ สามแปดสามเก้าไปจังซี้ กับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหยังไปจังซี้นะสิบเอ็ดก็ได้
ครับ
หนึ่งกับเจ็ดมันก็ตัวเดียวกัน
โอ้นั่นก็เพชรตัวเดียวกัน
แม่น
อืมครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ได้
ครับ
แต่ว่าสามแปดสามเก้านี่ฟันธงเลย
ฟันธงเลยสามแปดสามเก้า
แม่น
ครับ
ก็คือซื้อไล่ไปเลยล่ะเลขสาม
ครับ
เลขหลักสามนี่แหละก็ไม่หกถึงสามเก้า
ครับ
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าไปเลย
ครับ
มันสิมาจังซี่นะ
อืม
มันมาลงแต้มหนึ่งก็ขึ้นแต้มหนึ่งจังซี่
ครับ
อืม
อันนี้นั่งนั่งกับเบื้องบนบ่ครับหรือจังไดครับเนี่ย
มันวิจิตรไปเลยนะครับ
เป็นจิตไปเลย
ครับ
นั่งไปก็เห็นเลยแม่นบ่ครับ
นั่งก็โดนเติบอยู่แล้ว
อืมครับ แต่นั่งว่าหันก็เห็นแม่นบ่ครับ
เห็น
อืมครับ
มันมันมากับติดกระแสจิตไปเลยนะ
มันติดกระแสจิตไปเลยเด้อครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าเนาะ เห็นเป็นเลขขึ้นมาเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับอุ้ยๆๆขอโทษขอโทษ
ก็ลองเบิ่งหัวหน้ามี
น้อย
ร่วมทำบุญนำกัน
อืมครับ มาถ้าได้ทำบุญกับน้าหน่อยเนาะครับเนาะเพิ่นก็ไปวัดอยู่เรื่อยครับ
แม่น
ไปวัดได้แน่ครับน้าหน่อย
ส่วนมากก็สิไปทั้งพุ่นน่ะทั้งเขาทั้งหยังพู้นล่ะ
โอ้ครับผมโอ้ดีๆครับ อันขอโทษขออภัยเด้อน้าหน่อยเด้อ
ครับ
มี เอฟ ซี เพิ่นว่า อันอยากให้ถามน้าหน่อยเนี่ยอาจารย์ที่ว่าอาจารย์น้าหน่อยอยู่จังหวัดอำนาจนะครับ
มุกดาหาร
โอ้หมู่บ่หรืออยู่ไสก็
หลวงปู่น้อยครับวัดภูกำพร้าจังหวัดมุกมุกดาหาร
หลวงปู่น้อย
ครับ
วัดภูกำพร้า
ครับ
จังหวัดมุก
มุกดาหาร
ครับผมครับผม อันนี้บ่าวแอมหึ
อยู่ฝั่งลาว
ฟังลาวเพิ่นบ่
ครับ
บ่แม่นฟังไทย
ฝั่งไทยนี่ล่ะ
โอ้ฟังไทยแต่แต่แต่อยู่ติดลาว <laughs> ครับครับท่านผู้ชม
แต่ติดลาว
อัน อยู่ติดลาวเด้อครับเด้อวัดภูกำพร้าเนาะ
ครับ
วัดภูกำพร้าหลวงปู่น้อยครับ
ตรงนี้เลยครับ
อื้อหือเอามาให้เพิ่นเบิ่งนะเขานิมนต์เพิ่นนะ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นน่ะนะเพิ่นจะไปทำบุญนะครับ
สองร้อยกว่าปี
สองร้อยกว่าปี โอ้ยครับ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 
เออหลวงปู่เลย
ขอโทษขออภัยเด้อ น้าหน่อยเพิ่นก็นิมิตเห็นเนาะครับเนาะท่านผู้ชมงวดของท่านเพิ่นก็ถือครับสาธุสาธุสาธุ ขอจับเด้อหลวงปู่สกาดนะ พระธรรมพระสงฆ์ ครับผมสาธุคุ้มครองลูกหลานเด้อให้มีโชคเด้อหลวงปู่น้อย หลวงปู่น้อยโอ้ครับครับครับ นี่เด้อครับเด้อฮะ
หายากเป็นไง
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ท่าถ่ายให้เบิ่งนี่แหละครับหลวงปู่น้อยอายุเท่าไหร่ก่อนครับ
สองร้อยกว่าปีพู้นล่ะ
สองร้อยกว่าปีครับป้าดถูก
แต่มันบ่อยู่แล้วมันละสังขารเบิด
เพิ่นละสังขารได้สองร้อยกว่าปีแล้ว
บ่บ่ถึงสองร้อยหรอกแต่ว่า
อายุเพิ่น
อายุเพิ่น
อายุเพิ่นสองร้อยกว่าปีเนาะครับเนาะ คุ้มครองลูกหลานเด้อให้ เอฟ ซี ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ทุกคนเนาะครับเนาะคันถามว่าซั่นก็เลขสามตัวสามหยังไปซั่นครับน้าหน่อยขอบคุณน้าหน่อยได้หลายครับ อัน เอฟ ซี เพิ่นถามนะครับน้าหน่อย บ่าวแอมเราทงก็ไปหาอยู่ คิวรถพุ่นเด้ <laughs> ไปหาอยู่คิวรถบ่เจอก็เลยขับรถเข้ามาบ้านก็น่าว่า มาท่าถือ
แล่นรถก็บ่มีคน
หืม
เงียบ
มันเงียบเนาะโควิด <laughs> ครับผมครับผม
<laughs> บ่คุ้มค่าน้ำมันครับ
อันเลข ที่นิมิตเห็นที่ที่นั่งเห็นน่ะ มีสามตัวตัวใดก่อนเนี่ย
อัน
เราย้ำอีกนะครั้งหนึ่ง
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
กับห้าหนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามหาหนึ่งสาม
ครับ
ยังอีก
เลขสองตัวก็สามแปดสามเก้า
สี่หนึ่งสามห้าหนึ่งสาม สี่หนึ่งสาม
กับห้าหนึ่งสาม
ครับห้าหนึ่งสามว่านี่เลขสามตัว
ครับ
เลขสองตัวบาทนี่
มีสิบเอ็ดกับหนึ่งเจ็ดจังซี่นะ
สิบเอ็ดกับหนึ่งเจ็ด
สามแปดสามเก้า
สามแปดสามเก้า
ตัวนี้ลงสามหานำ
อย่าลืมสามหากันไว้ ระหว่างเลขในชุดนี่เอา เลือกมาสามสามสามหาง แม่นบ่ มักตัว
มักมักตัวใดเน้นเน้นให้เน้นเน้น
เน้น
มัก
ตัวใด
เน้นตัวใด
มักมักมักเลขสามเก้า
สามเก้า
มักสามเก้า
สามแปดสามเก้ากับหนึ่งสามเนี่ย
ครับ สามแปดสามเก้าหนึ่งสาม
ครับ
แต่เลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกันเนาะหน่อยเนาะ
แม่นอย่าหลงได้กับเลขหนึ่งพร้อม
เอออย่าหลงดึงหนึ่งกับเลขเจ็ด
ตัวเดียวกันเบิด
ครับต้องกลับหัวมันขึ้นเนาะครับผม
แม่น มันสิมาเจ็ดสามก็ได้
ครับ <laughs> โบเน่ได้เนาะ
เอาเฮ็ดหลอกเฮ็ดหยังไปจั่งซั้นนะ
ครับครับครับ แต่ก็ซองเห็นข้าวเดียวเนาะ
ครับ
โอ้ย น้าหน่อยนี่เพิ่นก็นั่งสมาธิคู่มือครับท่านผู้ชม นั่งสมาธิคู่มือครับมื้อนี้ก็บ่าวแอมก็มีโอกาสมาติดตามตัวเลข ให้น้าหน่อยก็เด้อครับเด้อ ก็ขอบบุญขอบคุณน้าหน่อยได้หลายครับ
แต่ว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงเอานำ
ซื้อขึ้นซื้อลงครับ
แม่น
ซื้อขึ้นซื้อลงเอาครับ
เป็นสามเก้าก็ สี่ศูนย์ไปจั่งซี้
ครับ
สามเก้าสามแปดสามเจ็ดไปจั่งซี้
ครับ อันนี้ก็ ถือไฟซอดเนาะหน่อยเนาะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าถือไฟซอดอันผมคือยาวอยู่เพิ่นบ่บ่า
สอนต้นแล้ว
มันซอดล้นแต่มันก็สิปรุงเนาะครับเนาะ
เป็น เป็นสิบปีแล้ว
โอ้ครับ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 
ตั้งแต่อายุสามสิบ
ตั้งแต่อายุสามสิบ เดือนนี้เท่าไหร่เดือนนี้
สามสิบเก้าอย่างสามสิบสามสิบเก้า
สามสิบ สามสิบเก้าสิเข้าสี่สิบเนาะ
ครับ
เอาอย่างสามสิบเก้าครับผมครับผม อ่ะช่อง ต้องมีสามดาวกับกอยปาหน้าชาแนลสิถามหยังบ่ น้าหน่อย บ่ได้ถามเนาะครับเนาะก็มากันหลายช่องนะครับเนาะมาหาน้าหน่อยก็ขอขอบพระคุณน้าหน่อยได้หลายที่ให้แนวทางเบาแอมโลทงดีๆครับ ให้ เอฟ ซี เนาะครับเนาะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ
แม่น
ครับกราบขอบพระคุณน้าหน่อยครับกราบครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเบาแอมเราทงกาสิ จดตัวเลขไว้ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับ เป็นบทจุดธูปจุดเทียนนะครับในห้องเพราะว่ามัน ควนนะครับเนาะเป็นควน
แม่นวัน อับ
แต่เพิ่นว่าเพิ่นนั่งข้าวเดียวเพิ่นก็เห็นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเห็นเป็นตัวเลขในจิตเลยเนาะครับหน่อยครับผมครับผม
แม่น นั่งซุมื้อ
เดี๋ยว อืม
สมาธิสวดมนต์ซุมื้อ
ครับครับนั่งนั่งคู่มือคู่คืน
คือ
ครับผมครับผมครับขอบคุณครับ ครับผมท่านผู้ชมบ่าวแอมเลาะทุ่งกสิสรุปเลขของน้าหน่อยเนาะครับเนาะ เลขน้าหน่อย ผู้เพิ่นถือไฟช็อตตายคืนเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นนิมิตเห็นเลขเด้อครับเด้อ ม่วนวงกลมไว้นี่ก็สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสามนี่เพิ่นมักเด้อครับเด้อ กับสามเก้าครับท่านผู้ชม สามเก้านี่มักแห้งครับ กับสี่หนึ่งสามเป็นเลขสามตัวครับท่านผู้ชม สองขุมนี่แหละครับท่านผู้ชมเพิ่นมัก อันม้วนตัวนี้ก็เป็นชุดร่องเนาะครับเนาะตัวร่องครับตัวร่อง ตัวร่องเบิ่งตัวกันไว้ครับ คันถ้าผู้ชมมักตัวมักตัวใดก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งนะครับเด้อ ห้าหนึ่งสามสามแปดสามห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวังหันน้าหน่อยเพิ่นก็มีโชคมีดวงครับ กระถือกเนาะครับเนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งก็ได้มาติดตามให้ท่านผู้ชมเมืองอีกครั้งหนึ่งครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อ กับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ